คว้าโอกาส ล่าอนาคต ล้วง insight ถ้าคุณคือคนที่ต้องนำองค์กร บริหาร ขับเคลื่อนธุรกิจสู่อนาคต ถ้าคุณคือคนที่ต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย วางกลยุทธ์ทั้งภาครัฐและเอกชน ถ้าคุณคือคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลง นี่คือฟอรัมแห่งปีที่คุณไม่ควรพลาดครับ จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ กับงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสาม Future Ready Thailand เศรษฐกิจไทยไล่ล่าอนาคต รวมผู้นำระดับโลกและไทยกว่า สี่สิบ คนไว้ในงานเดียว พบกับเศรษฐาทวีสิน บัณฑูรล่ำซำ เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธ สุรเกียรติเสถียรไทย สุภวุฒิสายเชื้อ กอบศักดิ์ภูตระกูล พยงศรีวณิช คตยาอินทรวิชัย สมโภชอาหุไนย ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ฟาบริซิโอ ซาโคเน่ เก็บครบทุกมิติ เจาะลึกเมกะเทรนด์ สองพันยี่สิบสี่ ทั้งมิติเศรษฐกิจ พลังงาน เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม สังคม และการเมือง เจาะลึก Insight อัปเดตข้อมูลล่าสุดก่อนใคร จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง แลกเปลี่ยนความรู้ ลุกวงในกับผู้นำทางความคิด ระดับโลกและไทยกว่า สี่สิบ คน เปิดโอกาสในการสร้าง Networking Community ที่รวมผู้นำและผู้ออกแบบนโยบายกว่า สามพัน คน พบกันวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัด สาม วันเต็ม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซื้อบัตร Early Bird ราคา สองพันห้าร้อย บาท ได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมเท่านั้น คว้าโอกาส ล่าอนาคต ล้วง Insight กับงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสาม Future Ready Thailand เศรษฐกิจไทยไล่ล่าอนาคต
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Open Relationship. Podcast ที่เปิดดูความสัมพันธ์ชวนสงสัย และทำความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น Come closer for better understanding.
หนึ่งเหตุผลโลกแตกครับอาจารย์ที่แบบได้ยินมาบ่อยมากจากเพื่อนๆและคนรอบตัว เรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของเฮ้ยแฟนของเราลืมแฟนเก่าของเขาไม่ได้ สิ่งนี้เป็นปัญหามากๆนะฮะซึ่งหลายๆคนน่าจะแบบเป็นประสบการณ์ร่วมของหลายๆคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับสำหรับกลุ่มกลุ่มบุคคลที่แบบว่าเออไม่ไม่ move on จากแฟนเก่าสักทีแต่ตัวเองมีแฟนใหม่แล้วนะอะไรอย่างนี้ว่าไปเดี๋ยวลองดูกันว่าเฮ้ยเราจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงกันดีนะครับผม
คือนุ้ยเปิดแบบเนี้ยนะ มันทำให้เห็นว่าเนี่ยเป็นปัญหา
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือคนที่อย่างน้อยๆ นุ้ยเคยคุยกับเขา
อืม
นะคะ หรือเขามาเล่าเรื่องอะไรในในชีวิตให้ฟังเนี่ยเขารับไม่ได้อะถ้า แฟนคนปัจจุบันของเรายังมีแฟนเก่าอยู่ในใจ
ครับ อืม
อาการสลักจิตเนี่ยนะคะ สลักจิตมันมาได้หลายทิศทางมาก
ซึ่งรอบที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องสลักจิตเนาะ อี พี แรกๆของรายการเราเลยที่หลายๆคนแบบว่าชื่นชอบ เราจะพูดถึงแบบฝั่งของตัวเรา สมมติเนี่ยพูดถึงตัวเรา แต่ครั้งนี้เราจะลองคุยกันว่า ถ้าคุณต้องดีลและรับมือกับคนที่มีสลักจิตอยู่ในใจ คุณจะต้องทำยังไงดีนะครับ
คือเวลาพูดถึงสลักจิตเรามักจะพูดถึงตัวเราเองใช่ไหมแต่ว่าทีนี้เวลาที่เราเข้าสู่ความสัมพันธ์หรือเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์แล้วเราไปเจอคนที่เขายังสลักจิตกับแฟนเก่าเขาเนี่ยนะคะมันมันเป็นยังไงแล้วเราน่าจะเดินไปในทิศทางไหน
ใช่ครับ อือฮึ
ยังไงใช่ไหมคือจริงๆขอขอถอยหลังสองก้าวนะว่าอยากอยากอยากรีมายพวกเราทุกคนนะคะว่าเวลาที่คุณเข้าสู่ความสัมพันธ์เจอคนที่ชอบแล้วแล้วเราจะลองพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยคุณต่างคนต่างมีอะไรติดตัวกันมาด้วยกันทั้งนั้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมก็คือไม่ได้มาตัวเปล่าๆใช่ไหมคะเราเคยพูดไปใน อี พี ก่อนๆหน้านี้ว่าต่างฝ่ายต่างก็มีปัญหา
อือฮึ
ความรับผิดชอบและข้อจำกัดของตัวเองนะคะแล้วก็เอาเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นะคะซึ่งคุณก็ต้องในที่สุดมันต้องร่วมกันปรับและและและจัดการรับมือไปด้วยกันใช่ไหมทีนี้อาการสลักจิตเนี่ยคือหนึ่งในสิ่งที่คุณพามาด้วย
<chuckles>
ใช่ไหมเข้าสู่ความสัมพันธ์มาด้วยนะคะแปลว่าเอ่อเวลาที่เราพูดถึงคือเราไปยืมชื่อเพลงมานะใช่ไหมอาการนี้ก็คือลืมแฟนเก่าไม่ได้หรือและหรือยังจัดการกับความรู้สึกและประสบการณ์จากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ไม่ได้
ครับ นะครับใช่ อู้
ใช่ไหมมันสลักจิตอะนะคะแล้วเราก็ชี้หลายครั้งว่าอาการสลักจิตเนี่ยมันบังตาคนนะใช่ไหมก็คือแทนที่คุณจะมองเห็นคนที่คุณพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยคนที่อยู่ตรงหน้า
ครับ ครับ
เป็นตัวเขาใช่ไหมคุณก็เกิดอาการในหลายๆเวลาเห็นเขาเป็นคนอีกคนหนึ่งที่คุณยังลืมไม่ลง
โอ้
ใช่ไหมอันนั้นอันนั้นเนี่ยแย่นะ
ครับ
นะคะแล้วมันก็กระทบต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ชุดใหม่นะคะเนี่ยเราเคยพูดไปแล้วนะคะสรุปเร็วๆให้ฟัง
ครับผม ครับ
ว่าเนี่ยเรารู้สึกว่าสลักจิตเนี่ยมันกระทบอาการสลักจิตกระทบต่อความสัมพันธ์ที่คุณกำลังพัฒนานะคะความสัมพันธ์ชุดปัจจุบันของคุณได้นะคะอ่ะทีนี้แล้วเวลาที่มีอาการสลักจิตเนี่ยมันก็เป็นร่องรอยตกค้าง
อืม
นะคะที่เป็นได้ทั้งบวกและลบ
ครับผม
ใช่ไหมก็สำหรับหลายๆคนเนี่ยอย่างเช่นนุ้ยเนี่ยนะคะมีความทรงจำที่ดีมีแง่มุมที่งดงามของความสัมพันธ์ชุดที่ผ่านมาอันนี้ตกค้างทางบวก
ครับ อา
ใช่ไหมมันก็โหยหานะคะหรือปรารถนาว่าอยากจะกลับไปตรงนั้นนะคะหรืออยากให้ความสัมพันธ์ชุดใหม่เป็นแบบนั้นอันนี้ซวยอย่างซับซ้อนนะถ้าเป็นแบบนั้นนะ
ลองนึกภาพไวๆเหมือนที่เราเคยยกตัวอย่างกันไปนะ เช่น กิจกรรมบางอย่างที่เราชอบทำกับแฟนเก่า พอมีแฟนใหม่เราอยากทำแบบนั้นอีกรอบหนึ่ง
เพราะเรารู้สึกว่าดี ใช่ไหมเราชอบ
ใช่เราอยากไปเที่ยวที่นี่ เราอยากไปกินข้าวที่นี่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า นะคะ ก็อันนั้น อันนั้นตกค้างทางบวก
ตกค้างข้างบวก
คือทางบวกสำหรับเจ้าตัวที่เขายังสลักจิตนะ
สำหรับเจ้าตัวครับครับ
กับพวกมันมีอะไร มีร่องรอยหรือสิ่งตกค้างทางลบ
ครับ
ใช่ไหมคะ เช่นคนที่ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มัน toxic อะ
อือฮึ
ถูกทำร้ายในลักษณะต่างๆนะคะ หรือถูกแฟนเก่าทิ้ง ghosting หายหัวไปอะไรเงี้ย ก็จะเป็นหลายเรื่องนะคะ
อืม
ที่มัน มันทำให้เกิดความ ความกลัว ความเจ็บปวดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตกค้างอยู่ก็คือกลัว
ความกลัว
กลัวว่าจะเจ็บแบบนั้นอีก จะเจออะไรแบบนั้นอีกนะคะประสบการณ์นั้นจะซ้ำรอยอีก
อา
สลักจิตมันจึงเป็นได้ทั้งบวกและลบอะนะคะ
ครับ
แต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไร ไม่ว่ามันจะบวกหรือลบ พอมันมา มัน คุณพามันมาด้วยสู่ความสัมพันธ์ชุดใหม่ มันก็กระทบกับความสัมพันธ์ชุดใหม่ของคุณนะคะอ่ะอันนี้ อันนี้ในฝั่งคนที่สลักจิตใช่ไหม
ครับผม
แล้วถ้าเราเป็นคนที่ไปเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เขามีอาการสลักจิตนะคะ เราจะรู้ได้ไงอะ
<chuckles>
ว่าไอ้คนว่ามันยังสลักจิตอยู่
ยากเหมือนกันนะ
เออ
วันนี้ดูตอนแรกก็แบบ <tsk> เอ๊ ถ้าวันหนึ่งเราต้องไป แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาแบบว่า แบบยังสลักจิตอยู่อะ แบบเขา แล้วเราจะรู้ได้ไงอาจารย์
คือมันมีมันมันมันอันนี้เท่าที่เห็นจริงๆแล้วเห็นจากซีรีส์บ้างนะคะ
อืม
เราเอาซีรีส์เป็นตัวตั้งนะคะหรือจากการบ่น
ครับผม อืม
ของบางคนนะคะ
ครับ
ที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ยก็คือเวลาที่ใช้เวลาพูดคุยนะคะกับแฟนเนี่ยแฟนเก่าของแฟนเนี่ยอยู่ดีโผล่แวบมาเป็นระยะหรือบ่อยมาก
อ่า สมมุติในบทสนทนา อย่างเงี้ย สมมุติว่าคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่
อืม
แล้วก็ เออ เนี่ยเขาชอบ ร้านนี้เหมือนกันเลย อยู่ดีก็พูดถึงคนอีกคนหนึ่งขึ้นมา สมมุติหนูเป็นแฟนอาจารย์ หนูก็บอก เออ เธอเนี่ยแบบเนี่ย เราเคยมากินร้านนี้กับแฟนเก่า เนี่ย ร้านนี้อร่อยมากเนี่ย เราชอบสั่งเมนูนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่
อ้าวถ้าเด็กถ้าพูดอย่างเงี้ยนะคือยังดีนะคือคุณมีแฟนเก่าโผล่ให้เห็นเลย
อันนี้ยังดีใช่ไหม ครับ
ให้เห็นเลยว่ากูมาแล้ว <laughs> นะคะ
<laughs>
แต่ว่ามันจะมีวิธีพูดอ่ะ
ครับ
เอาอย่างเอาเอาเรื่องเดียวกันเนี้ยร้านอาหารเนี่ยใช่ไหมคะเช่นคุณไปกินข้าวด้วยกัน
อืม ครับ
เสร็จแล้วแฟนคุณก็พูดขึ้นมาว่าเราชอบร้านนี้มากเลยเราเนี่ยมาร้านเนี้ยบ่อยนะคะแล้วก็มีเมนูที่เราชอบสั่งพูดโดยไม่เอ่ยชื่อและไม่ได้พูดถึงคนอีกคนหนึ่งแต่ว่า พวกเราบางคนนะคะ สามารถสัมผัสได้ว่ามาแล้ว
<chuckles> เขามาแล้ว
อ่า อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเวลาโผล่อะมันจะโผล่
อ่า โผล่เป็นเงา
โผล่เป็นเงา
อืม ฟังมันออกผีๆเล็กน้อยนะคะ
มา <laughs>
อ่า อะไรอย่างเงี้ย
กำลังนึกอยู่ว่าแบบเคยมี เคย เราเคยทำอย่างนั้นบ้างไหม นึกออกเปล่า บางทีเราอาจจะแค่ เราอาจจะไม่รู้ตัวอาจารย์หลาย ๆ คนจะไม่รู้ตัวแบบว่า เหมือนเราไปทำอะไรบางอย่าง ทำกิจกรรมบางอย่าง หรือประสบพบเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วในชีวิต แต่เรา remind ถึงคนอีกคน แล้วพูดกับคนใหม่ โดยที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อเขาด้วยซ้ำ
อ่า
โดยอัตโนมัติ
ทีนี้ก็คือ คือมันมา มันก็จะมาจาก จากความ คือคุณกำ คุณนึกถึงคนอีกคนหนึ่ง
ครับ
นะคะ คนอีกคนหนึ่งมาเยือน
มาเยือน
อ่า ใช่ไหม ก็ ก็คุณก็เลยพูดออกไปนะคะ ทีนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์และอะไรอื่นๆ และความถี่
และความถี่
นะคะ แฟนเก่ามาเยือนบ่อยไหมอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่พูดคุยกัน ทีนี้บางคน บางคนบอกว่า บางคนเนี่ยนะคะ เขาเจอสถานการณ์ที่มันเห็นได้ว่าร่องรอยของความสัมพันธ์เดิมมันยังอยู่เยอะมาก
ครับ
ใช่ไหม อย่างในระยะเวลาเนี่ยพวกเราใช้โซเชียลมีเดียกันเยอะนะคะ เช่นใน ใน Faceb ใน ไอ จี อะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ รูปและหรือเรื่องราวนะคะ ของแฟนคุณกับแฟนเก่าเขาน่ะ
อืม
มันยัง มันยังอยู่เยอะมากนะคะทีนี้อันนี้ไอ้อันไหนมันเยอะแค่ไหนทนได้ไม่ได้อันนี้มันขึ้นอยู่กับของใครของมันนะคะก็จะมีหลายคนที่บ่นว่าเออมัน
ครับ
มันเหมือนมันไม่ขาดสายมันยังอยู่อะไอ้ความทรงจำชุดนั้นมันยังอยู่
ครับ
แล้วก็เอ่อเวลาที่คุณเข้าไปดูนะคะ มันก็ยังเห็นความสัมพันธ์พวกนี้อยู่นะคะ แล้วก็บางครั้งเวลาที่แฟนคุณเขาเลิกกับแฟนเก่าเนี่ย เขาไม่ได้บอกให้โลกรู้
อืม
แม้เออจริงๆนะ แล้วมันจะทำไง คือ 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 คือเวลาที่คุณเลิกกับแฟนน่ะนุ้ยบอกมนุษย์ได้จำนวนหนึ่งเท่านั้นน่ะ
ใช่
นอกจากนุ้ยจะแบบซื้อ ซื้อแอดนะคะ ใน The Standard นะคะ ว่าเออให้กูเลิกกับแฟน เอาไม่เร็วนะคะ อะไรอย่างเงี้ย
หนูจะไปซื้อ ad The Standard ทำไม เราก็ซื้อ ad ในรายการ Open Relationship
อ่าถูกถูก
เบอร์โทรศัพท์ติดต่ออยู่ด้านล่างตรงนี้
อ่า
อื ม
เลิกกับแฟนค่ะ อะไรอย่างเงี้ย เลิกกับคนนี้แล้ว ประกาศให้โลกรู้ ซึ่งมันก็ไม่ มันเวลาที่ เวลาใน ในสถานการณ์ในชีวิตของคนหลายๆคน คุณไม่ได้ประกาศให้โลกรู้แบบนั้นมันก็จะมีคนแค่วงหนึ่งรู้ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้มันจะมีคนที่บ่นน่ะว่าเวลาที่คุณไปเจออย่างญาติผู้ใหญ่นะคะ เอ่อ ของ ของแฟนคุณ แล้วเขาทักคุณเป็นแฟนเก่าอะ เรียกชื่ออะไรเงี้ย เอาไม่รู้นี่เลิกกันแล้วนะคะ แล้วก็บางทีแบบคนคุณนะ อันนี้ก็เข้าใจนะ คนพออายุมากๆเริ่มแยก แยกไม่ออกนะคะ
อือ ๆ ๆ
หน้าตาคนรุ่นหลังๆนะ หน้ามันเหมือนเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยนะ ก็คุณก็ไปเรียก
ค่ะ
เรียกคือคือถูกเรียกเป็นแฟนเก่าแล้วก็ถูกซักถามราวกับว่าคุณคือแฟนเก่าของไอ้คนนี้ของแฟนคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่โอ้โหอันนี้เข้าใจนะ
โอ้
เออ
มีแหละ มีคนเคยเจอ ถ้าใครเคยเจอพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวไปตามอ่าน
นั่นน่ะคือร่องรอยมันอยู่เยอะมากนะคะแล้วแล้วคุณคุณอ่าเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายรับอ่ะเป็นฝ่ายเจอกับมัน
ครับ ครับ
อันนี้ก็เข้าใจได้ว่ามันมันมันน่าตกใจน่ารำคาญแล้วก็จริงๆมันทำให้เกิดการตั้งคำถามได้ว่าเฮ้ยตกลงตกลงเนี่ยความสัมพันธ์ของฉันมันมันมันเป็นเรื่องจริงป่ะ
อืม อืม ครับ อืม
ฉันมีตัวตนไหม
โอ้โฮ
นะคะสำหรับคนรอบข้างของของแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่อันนี้เข้าใจร่องรอยเนี่ยนะคะมันทำร้ายได้อะทำร้ายคนได้อันนี้ก็จะมีหลากหลายไปต่างๆนานานะคะก็ใครจะเคยเจออะไรยังไงก็เนี่ยลองแชร์กับเรามาละกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ของแฟนครับ ไม่มีสถานการณ์เลย แต่แค่เมื่อกี้แอบ แอบ อ่า คำที่อาจารย์พูดฟังแล้วมีความจุกนิดนึง คือคำว่าแบบ เรารู้สึกเหมือนเราไร้ตัวตนอะ แบบเราไร้ตัวตนในสายตาของคนรอบข้างเขา
อืม
หรือแม้กระทั่งในตัว ใน ในสายตาเขาเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง <tsk> โห การเรายืนอยู่ข้างๆแฟนของเรา แต่แฟนของเราคิดถึงแฟนเก่า หรือมีการ remind ถึงคนเดิมตลอดเวลา มันเป็นเรื่องที่แบบ ฟังแล้วมันดูหดหู่เหมือนกันนะ <laughs>
คือคือสถานการณ์แบบนี้นะนุ้ยมันเหมือนมันมันมันเป็นการย้ำเตือน
ครับ
นะคะว่าเอ้ย เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนมันซ้อนกันอยู่สองความสัมพันธ์
ครับ
คือชุดเก่ามันยังอยู่มันยังไม่ขาดสายแล้วเราอยู่ในความสัมพันธ์อีกชุดหนึ่งมันซ้อนกันอยู่
อืม
และ ไอ้สถานการณ์แบบนี้นะคะที่มีคนเรียกคุณด้วยชื่อแฟนเก่าเขาแล้วก็เข้าใจผิดว่าคุณคือคือแฟนเก่าเขาเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันทำให้หลายๆคนรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ชุดของคุณเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์รอง
อู้
ใช่ไหมคือคือเป็นเป็นเป็นเรื่องรองเป็นชุดรองอะนะคะไม่ไม่ไม่ได้มีความสำคัญหรือจริงจังนะคะหรือเป็นจริง
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยเข้าใจอะนะคะในสถานการณ์ที่คุณคุณเจอกับคนที่ ที่มีอาการสลักจิตในระดับต่างๆนะคะก็เนี่ย
สลักจิต ครับ
แต่ทีนี้มันมีอีกมุมหนึ่งนะอันนี้ก็อันนี้ก็สำหรับหลายๆคนคือเรื่องน่ารำคาญนะคะคือแฟนคุณเนี่ยเขายังติดต่อ
ครับ
พูดคุยทำกิจกรรมร่วมกับแฟนเก่า เออ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่ม อี พี ใหม่ตรงนี้เลย อันเนี้ยน่าสนใจ แต่ละคน <laughs> เฮ้ย inner มาจากไหน อยู่ดีก็ตาสว่างขึ้นมาเลยอาจารย์
เออนั่นน่ะสิ
มีจริงๆอาจารย์หลายๆคน
อ่า
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันในทุกๆความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นคือ แฟนของเรายังคงติดต่อกับแฟนเก่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกัน การยัง follow โซเชียลมีเดียกันละกัน หรือว่าการไปเจอหน้ากัน ในทันแบบ แล้วก็บอกว่า เออ เรายังคบแบบแฟนเก่าเป็นเพื่อนอยู่นะ อะไรเงี้ย
อ่าคบกันเป็นเพื่อน
คบกันเป็นเพื่อน
ใช่ไหมคะอ่าทีนี้ มันก็ หลายๆคนที่ที่พยายามจะเล่นบทพระเอกนางเอกก็พยายามจะเข้าใจใช่ไหมเวลาที่แฟนบอกเออ เออเรากับแฟนเก่าเรายังพูดคุยกันอยู่นะเราเราเลิกกันแล้วแต่เราเป็นเพื่อนกันนะ
ครับ
นะคะก็พยายามจะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอคุณดูระยะห่างอ่ะแล้วคุณหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันมันยังไงอ่ะนะคะเช่นทำไมเขาคุยกันทุกวันเลยอ่ะ
อืม
เวลาที่แฟนเก่ามีปัญหาไม่สบายใจเรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเกิดอะไรในชีวิตต้องการความช่วยเหลือก็โทรมาหาแฟนคุณตลอดเวลา
ที่ปรึกษา ที่ปรึกษา
เออ ทีนี้ไอ้ไอ้บางทีเนี่ยอ้าวคุณอาจจะเคยเจอสถานการณ์นะคะเที่ยงคืนแล้ว แฟนเก่าโทรแฟนเก่าของแฟนโทรมาหาแฟนเรา
อืม
นะคะว่าเออเนี่ย มีเรื่องไม่สบายใจ อยาก พูดแบบระบายความในใจที่ไม่สบายใจก่อนนอน
อืม อืม
ใช่ไหมอ่ะคุณคุณว่าไงอ่ะ นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะรู้สึกอย่างไร
<chuckles> อะ โน้ตไปหนึ่งเรื่องก่อนนะ ขออนุญาตโน้ตให้คุณผู้ชมทุกคนได้รู้ว่า จริงๆ ความสัมพันธ์ที่บอกว่า เอ้ย เราเลิกกันไปแล้ว คนที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้มันมีจริงๆนะฮะ หมายถึงว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะ แบบว่าโดยที่ไม่ได้มีอะไรแบบว่าเกินเลย ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยในเคสเนี้ยบางสถานการณ์ก็แปลกๆเนาะ เช่น เหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ เที่ยงคืนโทรมาแล้วบอกว่ามีเรื่องไม่สบายใจ แต่ว่านอนกอดกูอยู่นะ <laughs> แต่ว่าแฟนเก่าโทรมาแล้วขอไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงอย่างเงี้ยเธอแป๊บนึงนะ
เออ
แฟนเก่าโทรมาเดี๋ยวเขาแบบเขาดูเครียดๆ บอก ใช่เรื่องกูเปล่า <laughs> อะไรแบบนั้น
คือเห็นด้วยกับนุ้ยนะว่าจริงๆในในความสัมพันธ์รักเนี่ยมันมีมิตรภาพปนอยู่ด้วยเสมอ
ครับ ครับ ครับผม
นะคะก็เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณลดระดับ นะคะไอ้ไอ้เรื่องส่วนโรแมนติกเนี่ยคือคือความเป็นเพื่อนมันอาจจะยังอยู่
ครับ
นะคะทีนี้เข้าใจได้ไงแต่ว่าไอ้ฝั่งคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะเขาจะรู้สึกมั่นคงไม่ถูกสั่นคลอนหรือไม่เกิดคำถามหรือไม่อันนั้นก็เป็นใจคนน่ะ
ครับ
คือมันเข้าใจได้ทุกฝ่ายนะมันไม่ใช่เรื่องว่าใครถูกคนนั้นผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คืออยากจะชี้ว่าไอ้มิตรภาพหรือความสัมพันธ์ชุดเดิมนะคะที่บางทีมันไม่ได้ถูกสร้างระยะห่าง
ครับ
มากพอมันอาจจะกระทบตัวความสัมพันธ์ชุดใหม่นะคะโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนใหม่ที่เข้าไปสู่ความสัมพันธ์นั้นนะคะคุณคุณจะมองเรื่องเหล่านี้ยังไงนะคะคือคุณจะสามารถ
อืม
เอ่อเล่น บทพระเอกและนางเอกที่เข้าใจและไม่เป็นไร นะคะรับได้ เช่นนั้นหรือเปล่าคือถ้ารับไม่ได้ก็รับไม่ได้นะ
ครับ
คือคือคุณอย่าบอกว่ามันมีทางถูกและควรจะรู้สึกอย่างนี้ทุกๆคน
อืม
ถ้าคุณรู้สึกโอเคเรื่องของคุณน่ะ
ใช่
แต่มันก็จะมีคนที่รู้สึกไม่โอเคนะคะอันนี้ชวนคิดว่าว่าเวลาที่เจอสถานการณ์อย่างเงี้ยคุณคุณรู้สึกยังไง
ครับ อืม
อืม
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเลย อันนี้จริง ๆ มันเป็นเรื่องแบบปัญหาโลกแตกประมาณหนึ่ง เพราะว่าเหตุผลของ ใครหลายๆคนที่เข้าสู่ความสัมพันธ์แล้วเลิกกัน หรือหลายๆคนที่เป็นคนคุยกันอยู่ แล้วไม่ได้ขึ้นแบบขยับความสัมพันธ์สักทีอะเหตุผลเรื่องของการลืมแฟนเก่าไม่ได้เนี่ยเป็นเหตุผลแบบหนึ่งในห้าเหตุผลยอดฮิตหนูว่า
คือตัวอย่างตัวอย่างท้ายเมื่อกี้เนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยมันอาจจะ
ครับ
กระทบ ความสัมพันธ์กระทบใจผู้คนเยอะแยะเลยอยู่นะเวลานี้นะก็คือเวลาที่คุณเริ่มลองพัฒนาความสัมพันธ์ลองคุยกันอะ
ครับ คุยกัน
แล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยคุณโอเคแล้วมันมันเหมือนถึงจุดที่มันน่าจะยกระดับ
ครับ
ความสัมพันธ์หรือก้าวก้าวต่อไปอีกสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยแล้วแล้วแฟนคุณอะคนที่คุณคุยด้วย มันไม่ยอมยกระดับด้วย
อือฮึ
นะคะซึ่งส่วนหนึ่งที่ไม่ยอมยกระดับเนี่ยมันอาจจะมาจากความ หวาดกลัวจากความสัมพันธ์ชุดเดิมใช่ไหมคะคือคือคือความกลัว
ครับ
เรื่อง toxic relationship ที่คุณเคยเจอหรือความกลัวที่คุณเคยถูกบอกเลิกเคยถูกทิ้งเคยถูก ghosting อะไรเงี้ย
อืม
มันกลัวมันก็เลยทำให้ยังไม่ยอมยกระดับนะคะอันนี้ก็แปลว่าอาการสลักจิตนั้นเนี่ยอันนี้มากระทบตัวความสัมพันธ์ปัจจุบันเลย
ครับ
ยกระดับขึ้นไม่ได้นะคะอะไรแบบนี้มันก็ จะทำให้คนที่เป็นเป็นแฟนคนปัจจุบันหรือเป็นคนคุยคนปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาอาจจะตั้งคำถามได้เหมือนกันว่า ตกลงฉันเป็นอะไร คือฉันเป็นเพียง เป็นเพียงเป็นเพียงเบาะรองเมื่อเธอร่วงหล่นนะป่ะ
อุ๊ยตาย
เออ
เรียนยิมนาสติกเหรอ <chuckles>
เฮ้อไฟไหม้เว้ยเวลาแบบอยู่บนตึกใช่ไหมไฟมีมีเบาะแบบหนาๆรองรับอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ตกลงฉันเป็นเบาะอันนั้นเหรอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อๆๆๆๆๆ
นะคะเธออยู่ในสถานการณ์
เออ
ฉุกเฉินใกล้ตายเธอกระโดดหนีภัยกระโดดลงมาบนกูอะนะคะแต่ว่า แค่นั้น หน้าที่ฉันคือมีแค่นั้นคือรองรับ การร่วงหล่นไม่ให้เธอกระแทกพื้น
Oh my god
เท่านั้นหรือเปล่า
เห็นภาพเลย เห็นภาพสุดๆอาจารย์
อ่าอันนี้อันนี้คิดว่าใช้ใช้การเปรียบเปรียบเทียบเนี้ยน่าจะพอมองเห็น
ครับ แต่ในสถานการณ์ทั้งหมดที่เราพูดกันมาทั้งหมดนี้อาจารย์จริงๆคิดว่าจุดไหนมันคือความแฟร์ของเหตุการณ์แบบนี้อาจารย์แบบมันแฟร์กับคนทั้งสองฝั่งบางคือบางคนเขาก็พูดกันตรงๆอ่ะแบบอย่างคนที่เขาไม่ได้กล้าขยับความสัมพันธ์อาจารย์เขาก็บอกตรงๆแบบเออเราลืมแฟนเก่าไม่ได้ อย่างเงี้ย
อ่าทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าขึ้นอยู่กับการสื่อสารบอกกันและกันใช่ไหมคะคืออะไรคือแฟร์เนี่ยอันนี้มันพูดยากนะ
ครับ อืม
เอาใช้เราเราลองเปลี่ยนคำใหม่อะไรที่ต่างแต่ละฝ่ายรับได้เนี่ยมันไม่เหมือนกันไง
ครับ ครับ
คือมันไม่สามารถ เซตมาตรฐาน
อืม
นะคะแล้วก็มีคำตอบถูกคำตอบเดียวให้กับคนทุกคน
ครับ
ใช่ไหมก็คือ ในสถานการณ์แบบนี้ฝั่งหนึ่งสลักจิตเขาก็มี ความกลัวมีร่องรอยความสัมพันธ์มีอะไรของเขาอยู่ชุดหนึ่งนะคะที่เขาเองยังจัดการไม่ได้
ครับ อือฮึ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเขายังจัดการไม่ได้ มันก็เป็นปัญหาเป็นความทุกข์ใจของเขาในขณะที่ไอ้คนที่มาใหม่เนี่ยนะคะ ก็ มองความสัมพันธ์มีความคาดหวัง
ครับ
นะคะแล้วก็มีความรู้สึกของตัวเองต่างคนต่างมีใจอ่ะของตัวเองด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
อืม
คือมันมันบอกยากว่าจะทำอย่างไรในเวลาที่ มันมีเรื่องกระทบใจได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ทีนี้เนื่องจากวันนี้เราคุยกันถึงฝั่งที่ คนที่เข้าไป
มีความสัมพันธ์กับคนที่สลักจิตครับ
สัมพันธ์ กับคนที่ยังสลักจิต เพราะฉะนั้นเราขอพูดฝั่งคนที่ไปเจอกับคนสลักจิตคือถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้นะ ดิฉันว่า คุณต้องถามตัวเองนะคะ
ครับ
มีคำถามอยู่ชุดหนึ่งคำถามชุดแรกก็คืออ่ะลองมองไอ้คนที่คุณคุณรักและพัฒนาความสัมพันธ์นี้ด้วยดีๆดิ คือมันมีเรื่องอะไรที่รบกวนจิตใจคุณอยู่เยอะถูกไหม
ครับ
นะคะอย่างตัวอย่างที่เราพูดพูดมานะคะถามตัวเองสิว่า เออนะ เราอยากจะ ลงทุนพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยขนาดไหน คือพูดฟังแล้วมันดูไม่โรแมนติกนะ
อืม
คุณอยากลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ขนาดไหน ถ้าไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุณอยากลงทุนอยากพยายามนะคะอันนี้อันนี้คุณประเมินเองนะ
ครับ
ไม่มีใครบอกคุณได้ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมัน มันก็งั้นงั้นน่ะนะคะ มันไม่น่าจะลงทุนหรือไม่น่าจะเสี่ยงมากไปกว่านี้เดินออกไปเลยพี่ อืม
ก็คืออะไรให้อ่านดอกจันข้างล่างเยอะๆ ที่มันเป็นตัวเล็กๆก็อ่านเยอะๆ <laughs> ความลงทุนการลงทุนมีการความเสี่ยง
โอ้
แบบอย่างเงี้ยคือนึกออกครับอาจารย์แบบบางทีเรารู้สึกว่าคนคนนี้ worth for ให้เรารู้สึกไม่ดีหรือเปล่าอ่ะเช่นเรารู้สึกว่าเราพร้อมจะรู้สึกแบบต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเอง
อืม
เพื่อที่จะให้เราจะได้คบกับเขาอะเราเราเราพร้อมสู้ไหมเราพร้อมที่จะแบบว่า ลงใจลงแรงลงอารมณ์และความรู้สึกลงไปอ่ะมันคุ้มกันไหมแต่ถ้าบางคนอย่างเงี้ยอาจารย์คือแบบสมมติรักไปแล้วจริงๆแบบว่าเราลงใจไปแล้วเลย
อ่ารักแล้ว รู้สึกว่าไม่ว่าอย่างไรจะสู้ใช่ไหม
ครับ
นะคะอ้าวถ้าอยากจะสู้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปนะคะลองลองลงแรงนะคะกายใจกันดูสักรอบเนี่ยนะคะก็
ครับ อืม
ต้องสื่อสารนะคะ ลองคุยกับ แฟนคุณดูซิว่า เขามีอาการเราเราสังเกตเห็นหรือเรารู้สึกถึงอาการสลักจิต
อืม
นะคะ เอ่อเขาคิดว่าเขาอยากจะจัดการกับมันอย่างไรนะคะ อาการสลักจิตของเขาเนี่ยมันกระทบตัวความสัมพันธ์กับเรามากและเรารู้สึกว่า เอ่อเพื่อจะเดินด้วยกันต่อไปเนี่ยเขาคงจะต้องจัดการกับอาการสลักจิตนั้นด้วยไม่ใช่คุณจัดการอยู่ฝั่งเดียวเพราะมันไม่ใช่สัตว์คุณไม่ได้สลักจิตเขาสลักจิตใช่ไหมก็ก็พูดถึงนะคะสถานการณ์นี้แล้วถามเขาตรงๆเลยว่าในเมื่อมันสลักจิตขนาดเนี้ยยังอยากเดินไปกับฉันไหม
อืม เออ
ยังอยากเดินต่อไปด้วยกันไหมนะคะจะกุมมือเดินร่วมทางไหมนะคะ
แฟนคนก่อนหน้าหนูอะ ของหนูอะ มีช่วงที่เราคบกันแรก ๆ ประมาณสักแบบ ปีสอง ปีแรก อะไรเงี้ย อยู่มาวันหนึ่งอยู่เขาก็พูดขึ้นมาบอกว่า "เธอรู้ตัวไหมว่าเธออะชอบพูดถึงคนอื่นโดยที่เธอแบบไม่รู้ตัว นี่เธอยังคิดถึงเขาอยู่เปล่า
อ่า
หรือว่าไง แบบว่าเธอพูดถึงเขาตลอดเลย เราแค่ไม่พูด" ก็เลย อ้าว เหรอ นั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้เราแบบว่าตาสว่างขึ้นมาว่า เออว่าเรายังแบบ เรายังมีคนเก่าซ้อนทับอยู่เลย อะไรอย่างเงี้ย ก็พูดกันตรง ๆพูดกันตรงๆครับ
อ่านี่เป็นนี่นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ก็คือสื่อสารกันนะคะว่าเอ้ยเราเราเราสังเกตเห็นและอาการเนี้ยมันบั่นทอนใจเรามากนะคะเราจะจัดการกับมันร่วมกันไหม
ครับ อืม
นะคะเอ่อคือถ้าจะจัดการร่วมกันก็แปลว่าเอ่อเราจะยังยืนอยู่ด้วยกัน
ครับ
นะคะช่วยกันจัดการนะคะถามเขาซิว่าเขาอยากให้คุณช่วยอะไรไหมจริงๆตัวอย่างที่หนุยยกอ่ะดีมากนะเพราะว่ามันเป็นการชี้ให้เห็นว่าเอ่อคนที่เป็นแฟนคนปัจจุบันเนี่ยเขาเห็นอะไรแล้วเขารู้สึกยังไงแล้วเขาบอกคุณตรงๆใช่ไหมอ่ะถ้าอยากจะจัดการด้วยกันนะคะก็ลองคุยกันไหมว่าอาการสลักจิตของเขาเนี่ยมันมันเป็นยังไง
อืม อืม อืม
นะคะเขามีร่องรอยบวกหรือ
ลบ
ลบเนี่ยอย่างไรมีความกลัวอะไรนะคะลองไหนลองพูดให้เราเข้าใจนะคะคุณเลิกกันยังไงมันถึงนำไปสู่ความกลัวอะไรเงี้ยอยากแชร์กับเราไหม
อืม ครับ
นะคะถ้าไม่อยากแชร์ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าอยากจะให้เอ่อเราเป็นหนึ่งในตัวช่วยที่จะจัดการกับสลักจิตนะคะก็ลองดูแต่ถ้าจะอาสาเป็นตัวช่วยนี่คุณก็ต้อง
อืม ครับ ต้องใจ
ฮึบนะ
ต้องสู้นิดหนึ่ง ใจคุณต้องแบบ
เออ
ใจคุณต้องแกร่งนิดหนึ่ง
ใช่คือถ้าถ้ามีความรู้สึกว่าเอ่อพอเขาเริ่มเปิดว่าด้วยอาการสลักจิตแล้วคุณปี๊ดใส่เนี่ยนะคะ
อืม
มันจะยิ่งไปกันใหญ่
ครับ
นะคะก็ก็ลองลองลองดูว่าตัวเองสามารถจะเป็นตัวช่วยแบบนั้นได้ไหมถ้าไม่พร้อม
อืม ครับ
ในเรื่องใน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 ทางใจทางอารมณ์ก็อาจจะไม่ต้องเล่นบทนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าลองพยายามสื่อสารค่อยๆสื่อสาร
อืม ครับ
เรื่องการสลักจิตนะคะอาการสลักจิตที่ว่านี้นะคะแล้วอาจจะต้องให้ Space อะให้พื้นที่และให้เวลานะคะก็คือคุณสื่อสารกันใช่ไหม
อืม ครับ
ว่าเฮ้ยฉันรู้สึกถึงอาการสลักจิตนะคะและไอ้ตัวอาการสลักจิตของเธอมันกระทบความสัมพันธ์ของเรา
อืม
นะคะลองให้เวลานะคะแล้วก็ให้พื้นที่ให้เขาปรับใจไหมแต่ก็คือมันคือการประเด็นหลักก็คือชี้ให้เห็น
ครับ
ว่ามันมีอาการสลักจิตและการสลักจิตนี้กระทบเรา
วันนี้น่าจะพอได้เห็นนะครับว่าคนที่จะต้องรับมือกับคนที่มีอาการสลักจิต หรือที่บอกว่าลืมแฟนเก่าไม่ได้เนี่ยเป็นอย่างไร อยากให้ลองทบทวนตัวเองดู แล้วก็อย่างแรกเนี่ยจริงๆมันง่ายมากเลยอาจารย์ ลองถามตัวเองดูว่าเราไหวแค่ไหน เราพร้อมจะลงทุนลงแรงลงความรู้สึกไปกับความสัมพันธ์นี้แค่ไหนอะไรเงี้ย ก็ลองทบทวนตัวเองดู ถ้าใครเคยเจอความสัมพันธ์แบบนี้ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปตามอ่านนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ รายการ Open Relationship นะครับ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา หกโมงเย็น ทาง YouTube ของ The Standard Podcast และทุก Podcast Player นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ของ The Standard Podcast ด้วยนะครับ วันนี้น้องนุ้ยและอาจารย์ศิริพร ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Open Relationship. The Standard Podcast. Eye opening for your ears.